สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้แม่หมอจะทำให้พิจิกที่คิดถึงคนรักเก่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่องถึงความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณว่าเป็นยังไงบ้าง เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ยังรักคุณอยู่หรือไม่ หรือว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านั่นเองนะคะสำหรับท่านที่ยังรักยังรอยังคิดถึงเขานะคะ ชาวพิจิกนะคะจะเกิดตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ การแบ่งวันที่ก็เป็นแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะ แล้วก็การเปิดไพ่ก็เป็นแบบรวมเท่านั้น ซึ่งจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องพิจารณาตามแม่หมอไปด้วยนะคะ ว่าพลังงานของคุณนั้นตรงกับจุดไหนนะคะอาจจะตรงเป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ หรือว่าในบางกรณีไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นของคุณก็มีด้วยนะคะ พิจารณาตามแม่หมอไปด้วยนะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงของเรานะคะ ID Line ของแม่หมอนั้นก็อยู่ที่ใต้คลิป การดูดวงของแม่หมอก็จะมีเปิดไพ่แล้วก็ดูวันเดือนปีเกิดนะคะ ซึ่ง เป็นการดูควบคู่กันจะทำให้มีความละเอียดหรือว่ามีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภาพรวมไปก่อนนะคะ สำหรับ ไพ่หลักของเขาได้ไพ่ The Hangman <laughs> ไพ่ห้อยหัว นะคะ คือ เขาอยากจะหยุด เขารู้สึกเหนื่อยก็ได้ เหมือนกับว่า เขาอยากจะทำอะไร อยากจะไปก็ไปไม่ได้ จะก้าวขาไปข้างหน้าก็ได้ไม่เต็มที่ จะกลับหลังก็ไม่ได้ ก็เลยได้แต่ห้อยหัวอยู่แบบนี้ทำอะไรไม่ได้ นะคะ แล้วก็ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ณ เวลานี้ตอนนี้นะคะ กลับไปก็กลับไปเจ็บอีก คุณก็เคยทำร้ายเขาเอาไว้ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ เขาเคยตรอมใจกับคุณมาค่อนข้างที่จะเยอะมาก เสียใจเสียความรู้สึก คือทุกข์มาเยอะเจ็บมาเยอะ โดนคุณกระทำซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปเลิกกันไป เขาก็ยังเป็นห่วงคุณเสมอ อยากที่จะ ให้คุณนั้นมีแต่สิ่งที่ดีในชีวิตก็มีด้วย หรือว่า ถึงแม้ว่าเขาจะก้าวออกมาแล้ว เหมือนกับว่าใจของเขายังอยู่ที่คุณนั่นแหละ ยังเป็นห่วงคุณ อยากที่จะให้คุณเจอสิ่งที่ดีๆ ไม่ใช่ว่าเป็นความรักที่เป็นความแค้นนะ ไม่ใช่ เขารักคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความรักทั้งหมดทั้งมวลที่มีให้ แต่คุณนั้นกลับไปทำร้ายเขาหรือเปล่า หรือยังไงไพ่จะสลับกันก็ได้นะคะ เป็นความทุกข์ อยากกลับมานะคะ ในบางกรณีเขาอาจเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อะ แต่การเริ่มต้นใหม่นี้ คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้น กลับมาเป็นคนดี เขารู้นะว่านิสัยคุณเป็นยังไง ซึ่งคุณน่าจะเปลี่ยนไม่ได้ด้วย เนี่ยแหละนะคะ ถึงแม้ว่าในบางกรณีนะ ตอนนี้คุณและเขาก็น่าจะมีการได้พูดคุยกันบ้าง ได้โทรคุยกันบ้าง หรือว่าส่งข้อความถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้าง ความเป็นห่วงเป็นใยเขามีให้คุณเสมอ ถ้าคุณดีขึ้น หรือว่าถ้าคุณเปลี่ยนตัวเอง เขาก็อยากจะกลับมาคบกับคุณ แต่ถ้าเขาพิจารณาแล้วนะคะว่า เฮ้ย มัน จะกลับมาทุกข์อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความชั่งใจอยู่ เขารู้สึกเหนื่อยด้วยในบางกรณี แล้วก็ ในบางท่านนะ การที่คุณและเขาเลิกกันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสบายใจขึ้นโล่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะเหงาก็ตามนะคะ เขารับได้ ดีกว่าอยู่แล้วทุกข์ ดีกว่าอยู่แล้วเจ็บ ทีเนี้ยนะคะ เขาก็เลยเหมือนกำกำกึ่งกึ่งไง อยากจะกลับก็อยากจะกลับ อยากจะ ไปข้างหน้าก็ไปไม่สุด จะไปหัวใจก็เหมือนกับว่าความรู้สึกยังรั้งเขาเอาไว้อะค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ สิ่งดีๆ อะไรที่เราเคยทำร่วมกันเขาก็คิดถึงเสมอ เหมือนกับว่าเขาพยายามโฟกัสแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวระหว่างคุณและเขา ความทุกข์ความเสียใจอะไรที่เคยทำร้ายจิตใจเขาพยายามที่จะลืม ถึงแม้ว่าจะลืมไม่ได้ก็ตาม ก็จะสะกดมันเอาไว้ ข่มมันเอาไว้ คุยกันก็คุยแต่สิ่งที่ดี บนความเหงาบนความเศร้า ตอนนี้หัวใจของเขาเหมือนกับว่าอ้างว้างโดดเดี่ยว น่าจะเป็นการที่เขายังไม่ได้มีคนอื่นนะคะ ขออยู่คนเดียว อยู่เป็นโสด ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยเปื่อย อยากที่จะทำอะไรก็ทำ อยากจะไปเที่ยวไหนก็ไป ตอนนี้เขาต้องการ ความอิสระ หรือว่าเขาได้รับแล้ว ซึ่งความอิสระนี้ทำให้เขาหวนย้อนกลับมามองช่วงเวลาที่คบกับคุณ ก็มีความสุขแหละ แต่ความทุกข์ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกข์มากกว่าสุขไง จะกลับก็ไม่ได้จะไปก็ไม่ถึงเนาะ เขายัง เป็นห่วงคุณแล้วก็คอยมองคุณอยู่ในที่ห่างๆในที่ไกลๆคอยโทรถามไถ่กันดีกว่านะคะ เอายังไงนะคะชาวพิจิกคนรักเก่าของคุณนั้น เขายังไม่มีคนอื่นนะคะ หรือว่าถ้ามีจริงๆนะก็เป็นการคุยทั่วๆไปไม่ใช่การที่จะเป็นแฟนเป็นกิจจลักษณะเป็นตัวเป็นตนอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ เขายังต้องการใช้ชีวิตโสดยังต้องการใช้ชีวิตที่อิสระต่อไป มาดูซิว่า คนรักเก่าของชาวพิจิกนะคะที่เพิ่งจะมีปัญหากันแล้วก็เป็นการลดสถานะแล้วก็นิ่งๆหายๆกันไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณและเขานั้นจะมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือว่ากลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมหรือไม่นะคะ เขาต้องการที่จะให้คุณนั้นเป็นฝ่ายให้เขาบ้างหรือทำเพื่อเขาบ้าง ให้คุณพยายามให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาเขาอะค่ะ ถ้าคุณไม่ทำ เขาก็จะเฉยด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นชาวพิจิกนะคะถ้าคุณ คิดถึงเขาหรือว่ายังรักเขาอยู่ คุณจะต้องเป็นฝ่าย action เป็นฝ่ายเข้าหาเขา ในลักษณะที่เขาเหมือนกับว่าอีกใจหนึ่งเขาก็อยากที่จะให้อภัยคุณอยู่เหมือนกัน ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองดีขึ้นนะคะ ความไว้ใจมันก็ แทบจะไม่เหลือเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะถึงขั้น เป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ เขายังรออยู่ ชาวพิจิก เขารอให้คุณ action รอให้คุณได้ กลับไปง้อเขา การง้อนะคะคุณอาจจะส่งของขวัญส่งดอกไม้หรือว่า ส่งอะไรก็ได้ที่จะทำให้เขารู้สึก ดีขึ้นให้คุณนั้นเห็นความสำคัญของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ ทักเขาไปหรือว่าส่งของขวัญไปให้เขาอันนี้จะทำให้เขารู้สึกดีมากตอนนี้นะคะเขายังไม่ได้มีใครหรอกหัวใจที่ ต้องการความอบอุ่นต้องการดูแล หรือว่าต้องการคนที่จะเอาใจใส่ซึ่งคนนั้น ก็ยังเป็นคุณอยู่ เขาเหงานะคะ เขาอยากได้รับ อยากจะให้คนรักดีกว่าเนาะ ดูแลเอาใจใส่เขา มอบความรัก มอบความอบอุ่น อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณอาจจะปล่อยปละละเลยเขานะคะ ไม่เติมเต็มให้เขา เอาละนะคะ ถ้าคุณไม่อยากที่จะเสียเขาไปก็ action ได้แล้วนะคะ แล้วก็กลับไป คุยกัน นะคะ แล้วก็ อาจจะมีคำมั่นสัญญาว่าจะเปลี่ยนตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับเขา สร้างความรู้สึกดีๆให้กับเขาอีกครั้งนึง หรือว่ากลับไปจีบเขาใหม่ก็ได้นะคะ สิ่งนี้จะทำให้คุณและเขานั้นไปต่อด้วยกัน แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นด้วยนะคะ พลังงานนี้ผ่านไปนะ ก็ลองเอาไป ใช้ดูนะคะ อีกหนึ่งพลังงานนะคะ กรณีที่คุณเลิกกันไปนานแล้ว แต่คุณยัง คิดถึงเขาหรือว่ายังเป็นห่วงเขานะคะ เป็นยังไง เขา อยากที่จะกลับมาหาคุณไหม พลังงานที่นานแล้ว <laughs> ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาสบายดีนะคะ มันโอเคมากเลยหลังจากที่ไม่มีคุณเนี่ย เอ๊ะ เขามีความสุขกว่าตอนที่อยู่กับคุณอีกซะอีก ไม่น่าล่ะ เขาชิลมากเลยนะคะ ตอนนี้ มีความสงบเกิดขึ้นกับชีวิตเขานะคะ เขาได้สติมากยิ่งขึ้น ชีวิตล้านลา อยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไป อยากจะทำอะไรก็ได้ทำ หรือไม่ก็เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นมีความสุข เขาโอเคมากนะคะ ที่ ไม่ได้ มีคุณอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ แปลกๆ ชาวพิจิก คุณไปทำร้ายเขาหนักมากๆแน่ๆเลย เขาถึงไม่ต้องการคุณขนาดนี้ เป็นความคิดถึง เป็นความเป็นห่วงมากกว่าค่ะ เป็นสิ่งดีๆ แต่ไม่ใช่ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเขาไม่เอานะคะ ประมาณนั้นดีกว่า เป็นที่ปรึกษา เป็นพี่เป็นน้องก็ได้นะคะ ยกเว้นเป็นแฟน <laughs> พิจิก ท่านที่เลิกกันนานแล้วก็หมดหวังเนาะ เขายังรักอยู่ไหมนะคะ เนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะ เหงา จะโดดเดี่ยว จะไม่มีใคร แต่เขาก็ไม่เอาคุณด้วยอะ ตอกย้ำกันเข้าไปอีกนะคะ เขาเหมือนกับว่ามีกำแพงกับคุณแล้วอะค่ะ ปิดกั้นปิดโอกาส เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องได้ ยกเว้นแฟนนะคะ เป็นที่ปรึกษาได้ เอาละนะคะ ชาวพิจิกก็ พลังงานนี้หมดหวังนะคะ คุณอาจจะไปทำร้ายเขาหนักมาก สาหัสมาก เขาก็เลย ไม่เอาดีกว่านะคะ เอาล่ะ ในเรื่องราวส่อง แฟนเก่าของชาวพิจิกนะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปที่แม่หมอทำนะคะ ก็กรุณากด Subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ หรือท่านใดสนใจที่จะดูดวงของเราตรงๆ ID Line ของแม่หมอนะคะ ก็อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็เข้ามา ดูคนรักเก่านะคะ หรือว่าในกรณีท่านที่กำลังคุยกับคนอื่นไปแล้วนะคะ จังหวะที่คุณและเขาได้คุยกันได้เจอกันนั้น เป็นจังหวะที่ในดวงชะตาของคุณเจอเนื้อคู่หรือเปล่า ตรงนี้ก็จะสามารถดูได้แล้วก็เปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้ด้วยนะคะ การดูดวงของแม่หมอก็จะเปิดไพ่นะคะ อ่านใจเขาแล้วก็ดูวันเดือนปีเกิดเป็นจังหวะโชคชะตาของคุณที่จะเกิดขึ้นในแต่ละเดือนแต่ละปีนะคะ เอาล่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ